ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลินShow Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้พี่น้องจ้าพาพ่อยาวมาหอนงานแล้วครับ
โอ้ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย หอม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 
พ่อพญานั่นสวัสดีครับผม
หอมตลาดนัด
ตอนนี้เขาอยู่สายพ่อพญา
ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลากลาง
ครับผมมีแม่ค้าแม่ขาย
ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามครับ
มีแม่ค้ามาออกร้านอะไรเยอะแยะ
เนี่ย ร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเวทีคอนเสิร์ตเนาะ
ครับ
คอนเสิร์ตมินิสาวน้อยเป็นยังไงครับจะไม่มีเกียรตินะครับโปรดติดตามนะครับเพราะว่า
แมน วันนี้มินิคอนเสิร์ตแมน
เราจะเข้าไปในงานแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับ มามาล่ะมาตามมา
ตอนนี้กำลัง check sound นะครับพี่น้องยังไม่ถึงเวลาเล่นของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ นี่คือหลังเวทีตรงเนี้ย อาจารย์สวัสดีครับ เดี๋ยวเฝ้าเข้าไป ยังบ่แม่นทีมงานเฮาทีมงานเฮาบ่ทันขึ้น ข้างหลัง
อ๋อเขายังไปบ้อง
ฮะ เขาไปหลังเวทีไปไหม
ตายไหม
FC ขอถ่ายรูปนะมาแล้ว ซุปเปอร์สตาร์มาแล้วครับซุปเปอร์สตาร์มาแล้ว FC ขอถ่ายรูปกับพ่อยาวอยู่นะซุปเปอร์ ไปหลังเวที ตัวทีมงานของเรากำลังแต่งตัวนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องน้ำหวานน้องน้ำหวานที่เราน้ำหวาน
จับมือหนูแต่วันแรกแล้ว
วันนี้นางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็มานะฮะน้องน้ำหวานนะครับ
มาเบิงน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะชมฟรีนะคะ 2 ทุ่มเป็นต้นไปเลยนะคะ
เริ่ม 2 ทุ่มใช่ไหม
ได้ค่ะ
2 ทุ่ม ไลฟ์สด ไลฟ์คลิป น้องน้ำหวาน ข้างล่างฝั่งนี้น้องๆแดนเซอร์นะฮะ น้องเดียน้องเดียสวัสดีจ้า สวัสดีครับโอ้ย หัวหยองไอ้สัส กระซีดง <laughs> บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเวที สวัสดีครับ พระเอกค่ายออกมาพี่น้อง พระเอกค่ายออก <laughs> ไปใส่อีกคนเงี้ยโอ้ยน้ำบ่ทันเลยว่ะ โอ้สวัสดีครับบอสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หาบอลจอดรถกับบ่ได้หาปองเข้าบ่พอ
พ่อนั่งเครื่องมาหมอนั่นไปนั่น
ว่ายังไงอีก
เอาคิดฮอดแม่สู
ผู้โวเพเวมายังมา
เสื้อไฟ
พ่ออยู่ข้างทางไปหากินข้าว
ย่างไปเอฟซีก็ถามนี่พญามาบ่พญาพญาเราถ่ายยงเทพครับ
ไปหาอยู่สนามบินขอนแก่นมาวาง3 โมงไงนะ
กลับจะโมง
ครับกรุงเทพบ่
เออ
มือเอื้อนกันแล้วกัน
กลับพร้อมกันนะ
มือกันแล้วกันยำแรง
กลับพร้อมกัน
พอดีเราไป
มือกำแล้วกันยำแรง
น้ำบอสนั่นแหละ
แมนแมนแมน หมายถึงว่าแบบไหนเนี่ยบินลงใส่แบบไหนนี่บินลงสารคามบ่
บินมาจาก มาลงขอนแก่นแหมผมไปหับแหมบ่าย 3 โมงหนึ่งเนี่ย
เพราะว่าเรา ห้องตัวเนี่ยเราไม่รถเนี่ยบ่มาบ่ยากบ่ล่ะ ไอ้ตั้งใจว่าจะมาละแม่ที่แรก
เสื้อไผ่ยี่ลีวะ
เอาว่าเป็นหูมาเป็นสิ
ว้ายหัวไหน
โอ้บ่
<laughs> มาเซอร์ไพรส์บอสโจยตั้งหาก
ส่วนนี่โทรไปส่วนโยแต่ว่า
ร่วมไปช่วงก็คิดว่าเออเราติดงานแล้วก็เลยบ่เป็นหยัง
เตะบอล
โอ้
ที่ไหนได้นะ
นึกว่าเป็นหูกัน <laughs> ปานนั้นว่าบอสโจหูว่าซั่น
ไกลแค่ไหนก็มาไม่เป็นอุปสรรค
วันนี้มาท่านเขาป้อนผมนี่
มาบ่ทันยังมาเขาเจ้าแตกหนีเบิดแล้วฟ้อน
อ๋อ
รถมันติดมาเข้าบ่ได้
เขางานแทบบ่ได้แล้วเขาเจ้าขอถ่ายรูป
อ่า
วนอยู่ 2-3 รอบมันก็จะหาหม่องจอดได้
นักข่าวอ่ะนักข่าวเดี๋ยวนี้ชัด ครับอยู่ไหนครับ
วันนี้พ่อยาวมาเซอร์ไพรส์บอสโจนะครับ แต่ว่าเราโทรหานิกกี้อยู่นิกกี้คือบ่รับเนาะซั่นว่า
หันนี่แหล้วโว้ย
<laughs> ค่ายากอยู่สงสัยเรายากอยู่ว่าซั่นน่ะ <laughs>
คนไล่มายังบ่ได้รับเนาะ ว่าหยังก็บ่ยังเจ้า
โทรหาสุคนเลยโอ้ยเข้าได้บ่เนาะเข้าได้บ่เนาะอย่างนั้นล่ะ
เอาใครเดียวก่อน
วันนี้น้องๆแดนเซอร์ก็มานะฮะ
ค่ะรบกวนนะคะก็พยายามมานิดนึง ขอบคุณค่ะ ไม่ก่อนเลย เอาไม่ก่อนเลย น้ำบอลไปแบบตู้น่ะ
อันนี้แดนเซอร์ส่วนตัวบักลาป่ะนี่ แดนเซอร์ส่วนตัวน้องมานะนะฮะ มานะน้อยก็มานะครับพี่น้องมื้อนี้ มานะน้อยก็มา
ได้ไหมคะ ถ่ายทั้งหมดไง อ๋อ ขนาด
มาทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
เขาแดนศิลปินนั่นนี่อย่างเงี้ยเขาเป็นแดนศิลปิน แค่นี้เป็นศิลปิน มันมีอยู่น่ะ
จ้างแบบแพงบ่เนี่ย
บ่แพ้เจออย่างที่ล่ะแคมเปญมากได้ สวยไหมนี่เซตนี้สวยไหม อันนี้เหรออันนี้โซ่พ่อ เนี่ยพูดเฮียน้อยเอกนิ้ว
วันนี้มานะน้อยน่ารักมากๆพี่น้อง
ราคาบ่แพง
พี่น้อง FC พ่อๆแม่ๆนะครับ
มันเป็นแดนศิลปินเวลาออกงานนี่เสีย เป็นสารคามนี่แหละ ได้ค่ะ
เวลาเขาขึ้นจากโมงมื้อนี่เขาขึ้นจากโมงลูก
ของเรา2 ทุ่มครับ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มตรงเนาะ
เริ่มแสดงอ่ะ ร้อนมาก
เก็บบรรยากาศมาฝากครับพ่อๆแม่ๆ FC นะครับน้องมานะน้อยก็มานะครับมาให้กำลังแรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นะนี่บรรยากาศหลังเวทีครับ ป้าพ่อเหย้าเขามาฮอดแล้วนะ เตรียมจวดทั้งเวทีครับพ่อเหย้า วันนี้มาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเซอร์ไพรส์บอสโจเซอร์ไพรส์ทีมงาน <laughs> ที่แรกบอกว่าสิบ่ได้มาครับพี่น้อง ลอยมาจนได้นะ <laughs> จนได้ งาน160 ปีมหาสารคามครับครบรอบ160 ปีมหาสารคามเฮาพี่น้อง เนี่ย เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ